เรื่องราวของเสือร้ายรายหนึ่งที่นามกระเดื่องเรื่องชื่อว่าเสือใบ ที่มักออกปล้นฆ่าคนรวยที่มักเอาเปรียบชาวบ้านทุกครั้งของการปล้นเสือร้ายรายนี้มักจะทำด้วยความสุภาพและไม่ทำร้ายเจ้าทรัพย์ เสือใบหรือนายใบสะอาดดีเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพ.ศ. สองสี่หกสี่เป็นชาวบ้านพันตำลึงตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีได้กลายเป็นจอมโจรที่มีชื่อเสียงในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ว่ากันว่าเสือใบวัยหนุ่มนั้นเป็นคนเจ้าชู้มีเมียเยอะเรียกว่าเป็นเสือผู้หญิงก็ว่าได้เพราะในสมัยนั้นเสือใบมีหน้าตาหล่อเหลาสวดทรงองอาจสมชายชาตรีพร้อมทั้งมีวิชาเมตตามหานิยมแคล้วคลาด และยังมีวิชากระสุนคดที่ว่ากันว่ายิงเพียงนัดเดียวศัตรูนับร้อยก็ไม่รอดเพียงแค่ผู้ใช้มองเห็นตัว โดยเสือใบนั้นมีพระประจำตัวคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานของรักของหวงของเสือใบหนึ่งในเสือสุพรรณเล่าไว้ว่าที่เขารอดตายมาหลายครั้งจากคมกระสุนของตำรวจเพราะเขามีพระเครื่องรูปลอยองค์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานในคอของเสือใบเขาจะไม่ยอมขาดองค์หลวงพ่อเงินเด็ดขาดณหมู่บ้านพันตำลึงตอนนั้นนายใบมีอายุได้สามสิบปีจู่ๆก็ถูกโจรกลุ่มหนึ่งบุกมาปล้นวัวควายและนำทรัพย์สินเงินทองไป
หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น นั่งลงแล้วส่งของมีค่าอะไรออกมาให้หมด อย่าทำอะไรพวกเราเลยพวกเราเป็นชาวบ้านไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายนักหรอก หุบปากถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็อยู่เฉยๆพวกมึงสองคนน่ะเข้าไปค้นในห้อง เดี๋ยวตรงนี้กูดูมันเอง
เมื่อโจรทั้งสามปล้นเสร็จก็ไม่ได้ทำอะไรคนในบ้านพอโจรนั้นออกไปนายใบได้ตรวจดูทรัพย์สินก็พบว่าควายสองตัวและเงินทองอีกเล็กน้อยที่ถูกปล้นไปจึงไม่ได้คิดแค้นอะไร หลายวันต่อมาระหว่างที่นายใบและเมียกำลังนอนอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงน้องสาวกรีดขึ้น
พี่ใบ ช่วยหนูด้วย
นางนี่เนี่ยเงียบปากสิวะเดี๋ยวคนก็แห่มากันหรอก
ปล่อยฉันนะ นี่ปล่อยนะ ปล่อย
เมื่อนายใบออกมาก็พบว่าน้องเมียของตนโดนฉุดไปจึงคว้าเอาปืนแล้ววิ่งตามไป
เฮ้ยลูกพี่ไอ้นั่นมันตามเรามา เฮ้ยจัดการมันสิวะ เฮ้ยหยุดปล่อยน้องกูเดี๋ยวนี้ ปล่อยก็โง่สิวะ ตายซะเถอะมึง
ทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอยู่นานจนสุดท้ายเสือใบชนะเสือใบนั้นได้ยิงโจรทั้งสามตายและได้พาน้องเมียตนกลับบ้านพอกลับถึงบ้านทั้งสามก็ได้คุยกันว่ายังไงกันต่อนายใบเลยตัดสินใจว่าจะหนีไปเพียงตัวคนเดียวแต่
พวกเองสองคนอยู่นี่นะ พี่ฆ่าคนตาย พี่ต้องไปก่อน
แต่เราแค่ป้องกันตัวนะพี่ มันมาปล้นพวกเราอ่ะ ใช่พี่ใบอย่าไปเลย
ถ้าพี่ไม่ไป ไม่แน่ตำรวจอาสามาถึงตัวได้
งั้นฉันไปด้วย เราสองคนเป็นผัวเมียกัน จะให้ทิ้งกันได้ยังไง ฉันก็ไปด้วย เพราะฉันก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีพี่สองคน
ต่อมานายใบได้กลายเป็นผู้ร้ายหนีคดีและกลายเป็นเสือร้ายในแถบสุพรรณบุรีโดยเสือใบได้สังกัดในชุมโจรของเสือฝ้ายเป็นใหญ่ในแถบสุพรรณบุรีจนได้รับความไว้วางใจจากเสือฝ้ายให้ขึ้นเป็นมือขวาจนชุมเสือฝ้ายมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแถบสุพรรณ ชุมเสือฝ้ายมักจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแก๊งเชิ้ตดำ สาเหตุที่ถูกเรียกอย่างนั้นเพราะการปล้นทุกครั้งมักจะใส่เสื้อเชิ้ตสีดำผ้าเช็ดหน้าและหมวกสีดำในการปกปิดร่างกาย นอกจากจะคอยออกปล้นแล้วแก๊งเชิ้ตดำยังรับจ้างฆ่าคนด้วยหนึ่งในเหยื่อก็คือตำรวจน้ำดีวัยเกษียณที่ก่อนเกษียณเพียงวันเดียวก็ถูกแก๊งเชิ้ตดำสังหาร เสือใบและเสือฝ้ายร่วมกันออกปล้นมากมายมีสมุนหลายคนชื่อเสียงร่ำลือไปทั่วทางการต้องส่งตำรวจน้ำดีอย่างขุนพันธ์มาปราบ อยู่มาวันหนึ่งไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุใดเสือใบได้แยกตัวออกมาเป็นอิสระจากชุมเสือฝ้าย
พี่ฝ้าย ฉันว่าฉันจะออกจากชุมเสือแล้ว พี่จะว่ายังไง เอ็งเป็นเสือมาขนาดนี้ เอ็งออกไปจะทำงานอะไร ฉันก็จะไปเป็นเสือเหมือนเดิมนี่แหละพี่ เพียงแค่อยากมีชุมของตัวเอง ถ้าเอ็งอยากไป ข้าก็ไม่ได้ห้ามอะไร ขอให้โชคดีนะ ขอบคุณมากจ้ะพี่
หลังจากที่ได้แยกออกมาจากชุมเสือฝ้ายเสือใบก็ระหกระเหินล่อนเล่ออกปล้นไปเรื่อยจนกระทั่งไปพบกับเสือดำและเสือมเหสวนทั้งสามออกปล้นอยู่พักใหญ่จึงได้ตกลงกันว่า
เฮ้ย ไอ้มเหสวน ข้าว่าเราสามคนน่ะแยกกันไปสร้างชื่อก่อนจะดีกว่า รอให้มีอะไรมากกว่านี้ แล้วค่อยกลับมาเจอกัน พวกเองว่าไง ฉันเห็นด้วย ส่วนฉันยังไงก็ได้
เมื่อทั้งสามคนตกลงกันได้ดังนั้นก็ต่างแยกย้ายกันไปสร้างชื่อเสียงให้ตน ชื่อเสียงของเสือทั้งสี่ก็ฉ่อนไปทั่วในสมัยนั้นทั้งเรื่องวิชาอาคมอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดอะไรต่างๆนานา ทั้งการปล้นที่แทบจะไม่ทิ้งร่องรอยจนทั้งสี่ถูกตั้งฉายาว่า สี่เสือเมืองสุพรรณ ครั้งหนึ่งช่วงที่ทั้งสามเสือแยกกันอยู่เสือใบเคยเข้าร่วมขบวนการไทยทีบ คอยดักปล้นสินค้าหรืออาวุธและเสบียงของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในการปล้นรถไฟมีทหารญี่ปุ่นบังเอิญสังเกตเห็นว่ามีลังสินค้าและอาวุธจึงได้เข้ามาดูที่โบกี้ดังกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้พวกเรามาดูนี่ดิทำไมถึงมีรังล้นออกมาวะหรือว่ารัดรังไม่แน่น จะบ้าเหรอข้ารัดแน่นแล้วนะงั้นพวกเราไปดูกัน
เมื่อทหารทั้งสองได้เข้ามาตรวจก็พบกับเสือใบและพวกที่กำลังเอาลังอาวุธลงจากรถไฟอยู่ ทหารทั้งสองจึงยิงเข้าใส่เสือใบแต่กลับไม่เข้าต่อมาทั้งสองฝ่ายจึงยิงปะทะกันอยู่นานเสือใบและพวกจึงตัดสินใจหนีไป
สวยแล้วพวกมันมาพวกเราโดด
นับตั้งแต่นั้นมาเสือใบถูกทหารญี่ปุ่นหมายหัวและได้สร้างข่าวว่าเป็นพวกที่เข้ามาขโมยอาวุธของญี่ปุ่นทั้งตั้งค่าหัวให้เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมามันจึงได้สร้างชื่อเสียงแก่เสือใบมา เสือใบออกปล้นมากมายจนมีชื่อเสียงแต่เสือใบมีข้อดีหนึ่งอย่างคือไม่ฆ่าไม่ทำร้ายหรือไม่เอาของที่เจ้าทรัพย์ห่วงมากเป็นพิเศษถ้าชาวบ้านไม่ให้ก็จะไม่เอาจะไม่ทำร้ายใครถ้าไม่ขัดขืนจนชาวบ้านต่างขนานนามให้ว่าสุภาพบุรุษเสือใบ จนเวลาผ่านไปเสือใบนั้นมีลูกสมุนมาเข้าสังกัดตัวเองกว่าสามสิบคนทุกครั้งที่เสือใบปล้นจะออกปล้นแค่ในเขตจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองและชัยนาทส่วนเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะถือว่าเป็นเขตอิทธิพลของเสือฝ้ายผู้มีศักดิ์ศรีเป็นเจ้านายเก่า ฝังกระสุนวิเศษไว้ที่ข้อมือสักเมตตามหานิยมแขวคลาดมากมายในตัว เมื่อทั้งสามเสือต่างมีชื่อเสียงมากพอจึงได้กลับมารวมตัวกันและตั้งชื่อกลุ่มว่าซุ้มเสือดำ โดยได้ตั้งให้เสือดำผู้ที่ว่ากันว่ามีวิชาอาคมมากมายเป็นหัวหน้า กลุ่มเสือดำนั้นออกปล้นทุกครั้งจะมีประกาศบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าจะมาวันไหนและจะเอาไปเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาปล้นอาจจะเพราะซุ้มเสือดำนั้นทำตามคำพูด อยู่มาวันหนึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้ผู้คนต่างสัญจรไปมาก็พบว่ามีใบประกาศตั้งข้อความไว้ในประกาศว่า
พวกเรากลุ่มเสือดำจะขอเข้าปล้นหมู่บ้านแห่งนี้ในวันที่เจ็ดสิงหาพวกเราไม่ขอบังคับใครใครมีน้อยก็ให้น้อยใครมีมากก็ให้มากใครไม่มีก็ไม่ต้องให้พวกเราก็ได้พวกเราไม่ได้ว่า และจงอย่าคิดสู้พวกเราเพราะพวกเราจะไม่ทำร้ายพวกท่าน และขอสัญญาว่าทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งจะขอไปถวายวัดและบริจาคให้ชาวบ้านที่ยากไร้
เมื่อชาวบ้านเห็นใบประกาศปล้นแบบนี้ต่างก็ขำคิดว่าใครมาเล่นแต่เพื่อความปลอดภัยจึงพากันไปแจ้งความที่สอนอ
นี่คุณตำรวจฉันมาแจ้งความ มีคนเอาใบประกาศมาที่หมู่บ้านของฉัน แล้วในใบประกาศประกาศบอกว่าเสือดำจะมาปล้นน่ะ ไหนขอผมดูหน่อย
เวลาผ่านไปถึงวันปล้นกลุ่มเสือดำมาถึงก็ต้องงงเพราะไม่พบชาวบ้านสักคนแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น
หยุดอย่าขยับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมให้จับซะดีๆยอมให้จับก็โง่สิวะ พวกเรายิง
ทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอยู่นานไม่เห็นผลลูกน้องเริ่มล้มตายลงทีละคน เสือใบจึงใช้วิชากระสุนคดที่เรียนมาเสกกระสุนจากรอยสักที่ข้อมือใส่กระบอกปืน
นะโมพุทธายะ
พอสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นกระสุนวิเศษปลุกเสกวิ่งเข้าใส่ศัตรูนับสิบนอนตายเกลื่อน กลุ่มเสือเข้าค้นบ้านเรือนและได้ถอยหนีไป ในหลายๆ ครั้งในการปล้นกลุ่มเสือใบนั้นมีสัจจะและช่วยคนจนแถมยังคอยแบ่งเงินที่ปล้นมาบริจาคแก่วัดเพื่อทำนุบำรุงวัดวาอารามต่อชาวบ้านจึงพากันนับถือหลายครั้งในการออกปล้นชาวบ้านนำของมีค่ามาให้เองพร้อมกับช่วยปกปิดข้อมูลไว้จากทางการ
พวกเราเสือดำได้มาตามที่ประกาศไว้ว่าจะขอปล้นหมู่บ้านแห่งนี้เราไม่อยากทำร้ายใครจงอย่าคิดสู้หรือขัดขืนใครที่มีเงินก็จงใส่เงินมาในกระสอบแห่งนี้มีน้อยใส่น้อยมีมากก็ใส่มากใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่เงินและเงินจำนวนส่วนหนึ่งเราจะแบ่งให้ผู้ยากไร้และมอบให้แก่วัดวาอารามพวกเราไม่เอาไปใช้คนเดียวทั้งหมดแน่ เสือบ้าอะไรวะเนี่ยเอาของน้อยแบบนี้แถมยังจะเอาไปบริจาคส่วนหนึ่งอีก ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นน่ะ งั้นเอ็งลองเอาไปให้มันดูหน่อยสิจะว่ายังไงเอาของข้าไปด้วยนะ ได้ได้
ซุ้มเสือดำนั้นมักเลือกปล้นเฉพาะคนรวยที่ขูดเลือดคนจนเท่านั้น โดยจะไม่ปล้นเอาทรัพย์สินทั้งหมดแต่จะเอาไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หลายปีต่อมาเสือดำได้ประกาศยุบซุ้มเสือดำและได้แบ่งเงินให้ไปตั้งตัวต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตน
ประกาศถึงชุมเสือทุกคนบัดนี้บ้านเมืองของเราสงบศึกจากสงครามแล้ว เราและท่านต่างทำบาปกันมามากพอแล้วควรหยุดแต่เพียงแค่นี้จึงขอประกาศว่าข้าเสือดำจะขอยุบชุมเสือดำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะเอาเงินทั้งหมด แบ่งให้ทุกคนเท่ากัน
พอยุบซุ้มเสือได้ไม่นานตัวเสือดำนั้นได้ตัดสินใจออกบวชและเข้าสู่ร่มกาสาวพักหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินัทโลหรือหลวงพ่อเสือดำ ต่อมาหลวงพ่อเสือดำมรณภาพลงอย่างสงบเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาที่โรงพยาบาลวชิระสิริอายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีด้วยโรคโควิด สิบเก้า ส่วนเสือมเหสวนทางการได้จับตัวแม่เอาไว้และให้มอบตัวเสือมเหสวนจึงถูกจับไปต่อมาในยุคจตุคามที่กำลังโด่งดัง พระครูประพัฒน์ธรรมานุกูลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแสวงหา อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองได้ไปเชิญเสือมเหสวนมาปลุกเสกจตุคามจนไปที่โด่งดังไปทั่ว จตุคามรุ่นแรกในชีวิตเสือมเหสวนนั้นคือรุ่นยันลายเซ็นปู่มเหสวนมีทั้งหมด ห้าพัน องค์และตอนนี้ก็ได้จัดสร้างรุ่นที่สองไปแล้วโดยปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เสือมเหสวนได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที ด้วยอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ต่อมาไม่นานเสือใบก็ถูกทางการจับตัวได้และกลายเป็นอาชญากรศาลได้ตัดสินลงโทษให้ประหารชีวิตแต่เจ้าตัวยอมรับสารภาพจึงได้รับการหย่อนโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต และกลายมาเป็นจำคุกเพียง ยี่สิบ ปีอีกทั้งในระหว่างที่ต้องโทษยังได้ช่วยเหลือพัสดีจากการถูกนักโทษด้วยการทำร้ายด้วย ต่อมาหลังจากพ้นโทษในบ้านปลายชีวิตเสือใบอาศัยอยู่กับลูกหลานที่บ้านพักส่วนตัวที่บ้านพันตำลึงตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อดีตเสือใบกล่าวพร้อมให้ข้อคิดถึงเยาวชนรุ่นหลังว่า
ข้าอยากให้ลูกหลานที่เกเร รู้ว่าการเป็นเสือเป็นโจรเนี่ยมันไม่ดีเพราะต้องอยู่แบบหลบซ่อนตัวตลอดเวลาและทรัพย์สินที่ปล้นมาอยู่ได้ไม่นาน เราจึงอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานขยันหมั่นเพียรเข้าไว้อยากได้อะไรก็ค่อยเก็บหอมรอมริบแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราก็จะได้สิ่งของที่เราต้องการเอง
เสือใบเสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปีเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ณ กรุงเทพมหานคร ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงจากอาการเส้นเลือดโป่งไปกดทับทางเดินหายใจ